สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์ เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับวันนี้เราจะมากินส้มตำกันครับคุณผู้ชมวันนี้เราตำหอยแครงนะครับผมหอยแครงกิโลครึ่งนะครับแล้ววันนี้เราก็มีกุ้งด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับคุณผู้ชมน้ำลายไหลครับผมไม่พูดมากดีกว่า
โอ้ยห
<laughs> กินหอยกันเลย
อยเยอะมาก
<laughs> หอยกิโลครึ่ง
เฮ้ยเราไม่ได้ซดหอยนานนะพี่เกม รอบนั้นซดแค่หอยนางรมไงอันนี้หอยแครง
มา วันนี้ซดหอยแครงสักจึงสิ
โลครึ่งใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โลครึ่งครับ
หวานเหมือนเดิม
หวานมาก อันนี้หอยแครงเลือด มันจะหวาน
ใช่แล้ว <laughs>
มาครับคุณผู้ชมแซ่บๆด้วยกันครับผมวันนี้ตำส้มตำแบบ
เด็ด
หั่นชิ้นใหญ่ๆ
สับเอาสับเอา
ผักก็มีชะอมครับผม ลืมผักบุ้ง หอยมันตัวมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะมันดูดยาก
แต่มันหวานตัวเล็กอ่ะ
มันสดยาก จบเลยมันหอยจุบเลยอ่ะ
จะอึก
ส้มตำเด็ดมากครับคุณผู้ชมเข้มข้นมากเลย วันนี้ใส่แบบนัวๆ เอา เป็นอย่างวะ
ต้องหายใจลึกๆไอ้มะเขือเทศ โอ้โห
แมลงวันเจ้าถิ่น
มันมาอีกแล้ว
ซอสไปหลายตัวนั้นทุกคนใช้เนี่ยไม้ยุงช็อต
ฆ่าไม่ตายสักที
ใช้ไม้ยุงช็อตไปหลายตัวแล้วนี่ไม้อะ
นั่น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  ซัดมันล่วงมันก็บินมาอีกอ่ะ
มันมีหลายตัว
เผารังมันสักวันเนี่ยเกียน
เด็ดมาก
ตามล่าฆ่าแมงวัน
ตำล่าข้ามวันมา อะไรนะ ผัดกะเพรา
โอ้ไม่เอาไม่กินด้วยคนหรอกกินเลย
ส้มตำหม้อขนาดอ่ะ
นัว
หอยเลือด
แดงแดง
หวาน
นี่
ทวนน้ำส้มตำหน่อยนี่
ยอด เปรี้ยวนะส้มตำวันนี้
วันนี้อร่อย
ออกเปรี้ยว
โดนใจเลย
สนใจครับวันนี้ออกเปรี้ยว
น้ำส้มตำวันนี้ มีกุ้งด้วยครับคุณผู้ชม นี่ กุ้งขาวลวกมาครับผม
ดีแล้วกินเปลี่ยนรสหน่อย กินหวานทุกวันไม่ดี
ทำไม
เดี๋ยวอ้วน
กินมาตั้งแต่เด็กไม่เห็นอ้วนเลย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มาครับ กุ้งใสๆครับผม
แน่ใจหรือเปล่าว่าไม่อ้วน
หุ่นดี จะหัวเราะแบบนั้นเนี่ย
ชะอม
หัดกินจะอมอ่ะ กินบ่อยๆมันจะชิน
หวานมากเลยหอยอ่ะ
ลวกกำลังพอดี
เอาน้ำราดแล้วก็สักพักก็เอาออกเลย
ไม่ได้กินหอยนี่นานมากเลยนะคุณผู้ชม
นาน
เนาะ
เดือนสองเดือนได้
ไม่ถึงมั้งเดือนสองเดือน
ถึงถ้าเป็นหอยแครงนะ
กินครั้งนั้นโรงเรียนยังไม่ปิดเลยโรงเรียนปิดยังไม่ถึงเดือนเลย
ถึงแล้ว ผมยังผมสั้นอยู่เลยตอนนั้นนานแล้ว
เนาะ
เป็นเดือนแล้ว อุ้ยพี่เกมตัวนี้ซาซิมิ ตัวนี้ไม่ค่อยสุก เด้งๆเลย
ซาซิมิ ห่อกับผัก
สลัด แล้วก็กุ้ยส้มตำ โอ้ยกำใหญ่จังหรอ
เลยคำใหญ่ๆเนี่ย อะไรใหญ่ๆกว่าปาก ไม่มีแล้ว <laughs> มาแล้วเนี่ยโอ้โหนนท์ โอ้โหคุณผู้ชม
ทำไงได้อะ
ตัวเบ้อเริ่มเลย
ฆ่าไปแล้วมันก็มาอีกอะ มันกวนได้กวนดีนะแมงวัน หวาน
ถ้ามันกินได้เนี่ยให้นนจับใส่ปากเลย
มันกินได้ผมกินไปแล้ว
ไม่มีชีวิตรอดแน่ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเหลือให้มาบินว่าวๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่เหลือ
แข่งกับแมงวันแล้ว อย่าให้มันเกาะ
บินกวนอยู่นะ กินผักกินผัก ดีต่อสุขภาพ
นี่ครับไป ยังเด็กอยู่กินเยอะๆ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
คุณผู้ชม
มังสมัครไอ้
ซดหอยเหมาะมากเลย เขาซดเป็นแล้วตัวเองยังไม่เคยซด
เริ่มซดอยู่นี่ไง
ลืมไป <laughs> วันนี้มิกหายไปไหนไม่รู้ครับคุณผู้ชม
มาให้หาย
เมื่อวานมาวันนี้หาย
กลับมาที่ตัวดำปึ๊ด
ขี่รถเลาะ เด็กแว้นน่ะ เด็กแว้นขี่รถเลาะไปเรื่อยหน้าดำปีอ่ะ ไม่รู้ยาวโควิดมาฝากพวกเราวันไหนไม่รู้น่ะ
ต้องสุ่มเอา
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
บางวันก็ไปตกปลาบางวันก็ไปขายของ แซ่บ
ผมว่าส้มตำวันนี้อร่อยมากคุณผู้ชม เนาะ
เปรี้ยวหวาน
ใช่รสนี้คือรสที่ผมชอบมาก คือเปรี้ยวหวาน
อีกรสนึงอะที่ชอบกว่านี้
รสนั้นมันต้องกินเย็นหวานเจี๊ยบ
<laughs> หวานหวานอย่างเดียวอะ
แกะเองก็มีคุณผู้ชม นี่
แกะมาไม่หมด
แกะไม่หมดครับผมยินช้า
ถ้าแกะหมดนี่คือแบบสบายเกินอ่ะ
สบายเกินเนาะ
จับแล้วใส่ปากกินเลย
แกะเองบ้างเดี๋ยวเป็นง่อย <laughs> เลือดคนมันไม่หวานอย่างกับเลือดหอยเนี่ย
เลือดคนขาวเนาะ
ถ้าเลือดคนหวานนี่ตอนกลางคืนจะได้ลักปาดคอนนแล้วซดเลือด
ไม่ใช่ละ <laughs> ปอบแล้วนะ ถ้าเลือดคนหวานก็ฆ่ากันเอง ไม่หวานเพราะเราไม่เคยกิน
เลือดพี่อาจจะหวานเพราะพี่กินหวานทุกวัน
น้ำตาลในเลือดสูงไง
<laughs> ใช่ ไปกินหมูกระทะนี่ผมแทบไม่กินหมูอ่ะคุณผู้ชม
กินแต่หอย
ผมไปกินหอยแครงแล้วก็ของทะเลกุ้งหมึก
กับของทะเล คือไปที่ไหนก็คุ้ม
กุ้งหมึกหอยของทะเลหมูไม่แตะ
หมูพี่มิกกับผม
หมูนี่ ส่วนมากจะไม่กินนะครับผมของทะเลไม่ค่อยได้แตะ
พี่มิกอาจเยอะสุดแล้วหมู
ส่วนผมนี่ หมูไม่แตะกินของทะเล
ของทะเล
แล้วก็เน้นของหวาน ปิดท้าย
ไอติมตักมาทีนึงนี่ ซุ่มถ้วยอ่ะ
ทองหยิบทองหยอดนี่ต้องปิดท้ายด้วยหนึ่งถ้วยซุ่ม ไม่รู้เป็นคนที่ชอบกินหวาน อนาคต เป็นเบาหวานแน่
แน่ๆคุณผู้ชมเป็นแน่ๆยังไงก็เป็น
ความดันแน่เลย
<laughs> ถ้ากินอย่างนี้ทุกวันนะ เบาหวานเนี่ยแบบ น้ำตาลมันแบบ เป็นของเสียต่อร่างกายนะ มันไม่ดี เขาบอกว่ามันเสพติดยิ่งกว่าพวกกัญชาอะไรพวกนี้นะพี่เกม น้ำตาลเนี่ย เฮ้ย ไอ้ รู้สึกไปเองหรือมันซอยลงมา
ตกก็เย็นดี แต่พี่ก็ไม่ได้กินนมชาไข่มุกอะไรอย่างนั้นบ่อย
ส้มตำเราจะจืดอะดิ
คนที่กินกาแฟกินชาไข่มุกอ่ะเขาก็มีน้ำตาลเหมือนกัน
แต่ชาไข่มุกนี่จะหนักหน่อยนะ
หนักดิทั้งนมข้นหวานทั้งนมสด น้ำตาลครบ
เมื่อก่อนอ่ะผมติดชาเขียว ชาเขียวหน้าโรงเรียน
ผมนี่โกโก้อย่างเดียวตั้งแต่เกิดมา
สายเข้ม
โกโก้เมื่อก่อนชาแล้วก็โกโก้มาตลอดเลย
กินไม่ไหวจริงอะชาไข่มุกหวานหวานจนเลี่ยน
ชาไข่มุกแล้วต้องบอกแม่ค้าด้วยหวานหวาน
โอ้โห
<laughs>
หวานอยู่แล้วก็หวานไปอีกอ่ะ
ใช่ต้องเพิ่มน้ำตาลอีก เพิ่มนมข้นหวาน เพิ่มน้ำตาลอีก
น้ำตาลปีบใส่เป็นก้อนเลยก็ไอ้
มันได้เปิ้งอ่ะ
หวานหวานเนาะ
ต้องใส่นมข้นหวาน หอม
เป็นกระปุกเลยเนาะ
ตายไปไม่ได้กินครับผม กินเลยตอนนี้
เอาให้เต็มที่ ชีวิตเกิดมามีรอบเดียว
รอบเดียวกิน
ใช่
หิวอะไรกินครับผม
เผื่อชาติหน้าไม่ได้เกิดด้วย
เพราะไม่ได้เกิดหรอก
ปุดทำกรรมมาเยอะ
ยิ่งนน นี่ไม่ได้เกิดหรอก
ทำกรรมมาเยอะ
อยากได้เกิดมาเจอกันเลยเราอะ
ทำไม
ไม่อยากเจอ
<laughs>
<laughs>
อืม
เจอกันชาติเดียวก็พอ
ชาตินี้ก็หนักแล้วเนาะ
เบื่อแล้วอะชาติเดียวก็เบื่อแล้วทุกคน ทุกวันนี้ก็เบื่อแล้วอะ
<laughs> เอาไหมอ่ะ
ก็เบื่อไงเจอทุกวันอะ
เนาะ <laughs>
โอ้ยุงครบ
หวานหวานหอย
ยุงกัด โอ้โหคุณผู้ชม มาช่วยกันกินหอยครับผม
เยอะ
ขนาดผมกินแต่หอย ยังแบบยังไม่ค่อยลดเลย
เป็นร้อยตัว เกลี้ยงละส้มตำพี่เกม สลัดไอ้บเตะเลยเดี๋ยว
แต่ พี่ชอบกินชะอมไง
ผมนี่รู้สึกว่า สลัดมันเข้ามากกว่ากับส้มตำ ข้าวโพดหงอยเลยไม่มีอะไรตกถึงท้อง ได้กินในเปลือกหอย
รอกินข้าวตอนเย็น
ไม่กินแล้วมั่งข้าวอ่ะ กินพวกหอยพวกปลาหมึก
ไม่ได้กิน
<laughs>
มันไม่ค่อยกินข้าวอ่ะมันอ้วนเกิน เหมือนมันอิ่มมันอ่ะ
จุกมันเอาไง
เอาข้าวให้มันกินแล้วมันไม่ค่อยกิน แต่เวลาเนี่ยเวลาถ่ายคลิปนะมันจะมานั่งดูนั่งเฝ้าเวลามันกินเล็กอะไรเล็กน้อยอ่ะเหมือนตุกจิกอ่ะเหมือนขนมอ่ะ
ใช่
แต่เวลาให้กินข้าวจริงๆมันไม่กิน
สุดจริงหอย
สุดจริง อิ่มพอดี
กินได้เรื่อยๆชอบ
เมื่อวานคุณผู้ชมไปดูคลิปมาแล้วยังครับผมเมื่อวานเรากิน เปลือกนะครับผมเปลือกทุเรียนนะครับผมโอ้โหเด็ดมากคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ไปดูนะฮะก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมคลิปเมื่อวานนะครับผม
ฟัน
โอเค วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำแล้วก็
หอยแครง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหลือเยอะเลยกินต่อครับคุณผู้ชม
กินเปลือก
หอย
หอยได้ไหม
กินสิ ฟันดีป่ะ